ฟู่มีอะไรเหรอ
ครับแม่ เดี๋ยวผมขอโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ฮัลโหล
นี่ คุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่
ฉันกินข้าวกับแม่อยู่ ฉันไม่คุยนะ แค่นี้นะ
นี่ไงครับแม่ แม่จะให้ผมทำยังไงครับ ผมใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปกับซีไม่ไหวแล้วนะครับ
ไม่เคยของแม่ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทรหาซีดูนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮัลโหลค่ะ
ซีหนูอยู่ไหนอะลูก
หนูเดินห้างกับน้องอยู่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่
แม่ไม่ต้องมามองหนู หนูไม่เกี่ยวอะไรด้วย ฉันว่านะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็อย่าหย่ากันไปเถอะ
อ่ะดาวแกพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
ก็สินค้าแม่มีปัญหาเอง พูดหน่อยก็ไม่ได้
ถ้าแม่จัดการไม่ได้เนี่ย ผมขอ คืนสินค้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิฟู่เดี๋ยวแม่จัดการให้นะ แป๊บนึงแป๊บหนึ่ง นี่ดาวแกรีบโทรหาพี่สาวแกเลยแล้วบอกให้รีบกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยวุ่นวายจริงๆ ฮัลโหลพี่ แม่เธอกำลังจะตายรีบกลับมาเลยนะ
แม่แกสิกำลังจะตาย
นี่ไม่ใช่แม่เดียวกันหรอ
พี่ฟิตเนสกับพี่เขยเธออยู่ แค่นี้ก่อนนะ
แม่ดูสิ ลูกสาวตัวดีของแม่ ยังโกหกไม่หยุดอีก ฉันว่านะ แม่รีบคืนค่าสินสอดให้พี่เขยเขาไปเถอะ จะได้จบจบ
เออก็ได้ ฟูเอา คิว อาร์โค้ดให้หน่อยสิ อืมเรียบร้อยแล้วนะ
เอ่อ ที่รักเงินเข้าบัญชีแล้วนะคุณกลับบ้านได้แล้วล่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแม่เริ่มงงแล้วนะ
ก็หนูบอกแม่แล้ว สินค้าแม่มีปัญหา พี่เขยคะ อย่าลืมเปอร์เซ็นต์ของหนูด้วยนะคะ
อะไรนี่ไอ้พวกแก โอ๊ย มันลาวใจเลย โอ๊ย
เออ วันนี้เลิกงานไวเราไปหาอะไรกินกันดีไหมครับ
อืม ดีเหมือนกันนะ หิวอยู่พอดีเลย
มีอะไร
คุณอยู่ไหนล่ะคะ
ผมก็อยู่ที่ทำงานสิ วันนี้มีทำโอด้วย แค่นี้แหละ
ฉันรู้มาว่าสามีฉันมีเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างสนิทสนมอยู่คนหนึ่ง
วันๆเอาแต่โทรจิก น่ารำคาญชะมัดเลย
แฟนคุณนี่โชคดีจังเลยนะคะ ไม่ต้องทำงาน ไม่เหมือนฉัน ตื่นเช้ามาทำงานทุกวันเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง
แต่คุณครับ คนเรามีเวลาก็ต้องดูแลตัวเองบ้างไหม ไม่ใช่อะไร แต่งตัวอย่างกับป้าขายผัก หน้าก็โทรมอย่างกับผี สา เทียบอะไรกับคุณไม่ได้เลยดูสิ คุณทั้งสาวทั้งสวย นี่ดีนะ ที่งานเลี้ยงรุ่นคราวก่อนผมพาคุณไปด้วย ขืนผมพาสาไป มีหวัง อายคนอื่นแย่เลย
พี่ใหม่คะ ชุดนี้เป็นไงบ้างคะ
นี่สา เงินที่พี่ให้ไปไหนหมด ทำไมถึงไปซื้อชุดตลาดนัดแบบนี้มาใส่
เงินห้าพันที่พี่ให้แต่ละเดือน มันพอแค่ค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ
สาอยู่บ้านเฉยๆเงินตั้งห้าพันทำไมถึงไม่พอใช้ สาเห็นพี่เป็นเครื่องปั๊มเงินหรือไง
คือฉัน
ไม่ต้องพูดแล้ว งานเลี้ยงวันนี้สาไม่ต้องไปด้วยนะ ขืนพาไปด้วย อายคนอื่นเขาแย่เลย
ที่แท้ งานเลี้ยงรุ่นวันนั้น เขาพาผู้หญิงคนนี้ไปร่วมงานนี่เอง
ฉันว่าแฟนของคุณน่ะคงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวมั้งคะ ดูอย่างฉันสิคะ ออกงานกับคุณตลอดเลย
ที่จริงผมก็เบื่อมากเลยนะ อาจเป็นเพราะตอนนั้นผมหูหนวกตาบอดก็ไม่รู้ ถึงได้เอาคนอย่างสามาเป็นแฟนอะ ผมแค่คิดว่าถ้าอยู่ๆกันไปสาเขาคงจะรู้จักแต่งตัวรู้จักดูแลตัวเอง ใครจะไปคิดล่ะว่าสุดท้ายแล้ว วันๆก็ไม่ทำอะไรเอาแต่ขลุกอยู่ในครัว ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย
พี่ใหม่คะ ทานข้าวได้แล้วค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ย ทำแต่กับข้าวเดิมๆทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วเหรอ เห็นแล้วกินไม่ลง
ก็เมื่อก่อนพี่เคยบอกว่าพี่ชอบกับข้าวฝีมือหนูนี่คะ
นั่นมันเมื่อก่อน แต่ดูสารรูปตอนนี้สิ เห็นแล้วกินไม่ลง ช่างเถอะไม่โกงไม่กินมาละ เดี๋ยวพี่ไปหากินข้างนอกก็ได้ทำเองกินเองแล้วกัน
พี่แม่
ความจริง คุณควรพาแฟนของคุณเข้าสังคมบ้างนะคะ อายุเขาก็ยังน้อย ต้องมาเป็นแม่บ้านแม่เรือน ถ้าเป็นฉันเนี่ยคงทำไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าต้องตกอยู่ในสภาพแบบนั้น
คุณอย่าพูดแบบนี้สิครับ สาเขาเทียบอะไรคุณไม่ได้เลย ผมว่านะ แม้แต่เพื่อนของเขา ก็ไม่มีใครอยากไปไหนมาไหนกับเขาหรอก
ฉันคงไปไม่ได้แล้วล่ะ พอดีว่าพี่แม็กเขาไปเมาที่ไหนมาก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเป็นห่วงเขา อืม โอเค พี่แม็ก เป็นไงบ้างอะ
อืม
อืม ฉันก็ว่านะ คนที่หล่อ ดูดี และก็อ่อนโยนอย่างคุณ น่าจะหาคนที่ดูดีกว่าแฟนปัจจุบันของคุณได้นะคะ
ที่จริงผมก็อยากเลิกกับสาตั้งนานแล้วล่ะครับ ผมคิดว่า ผมกับสา เราอยู่กันคนละชนชั้น ผู้หญิงอย่างสา ไม่คู่ควรกับผู้ชายอย่างผมเลยสักนิด
ในเมื่อสิ่งที่ฉันทุ่มเทมาตลอด มันไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเขา ฉะนั้นฉันก็ควรหยุดแค่นี้
สา นี่ ทำไมคุณถึงแต่งตัวสวยขนาดนี้ล่ะ แล้วชุดเนี่ยเท่าไหร่
แปดพัน
แปดพัน นี่คุณบ้าไปแล้วเหรอ รีบเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันหาเงินซื้อเอง แล้วทำไมฉันต้องเอาไปคืนด้วย
สา แต่ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บเงินแต่งงานกันอยู่ไม่ใช่เหรอ สาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบเนี้ย พี่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
งั้นเหรอคะ ที่คุณแต่งตัวดูดียังได้ แล้วทีฉันจะแต่งบ้างไม่ได้เหรอคะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ๋อ กับข้าวเย็นเนี่ยหากินเองนะคะ เพราะฉันไม่มีเวลาทำ
ที่รัก ผมได้ข่าวว่าวันนี้ที่บริษัทคุณมีงานเลี้ยงเหรอ
ใช่
งั้นผมขอไปด้วยนะ
คุณจะไปทำไม สังคมของเราอะมันต่างกัน คนที่ไปร่วมงานวันเนี้ย ก็มีแต่ระดับผู้จัดการ เจ้าของบริษัท แล้วก็ลูกค้า วี ไอ พี คุณเป็นแค่หัวหน้างานธรรมดาธรรมดา ถ้าไปกับฉันน่ะ ก็มีแต่จะทำให้ฉันขายขี้หน้า
สา นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมเพิ่งกลับ
ก็ฉันทำโอที
แต่ ผมส่งข้อความไปบอกว่าผมไม่สบาย คุณไม่เห็นบ้างหรือไง
ฉันก็ตอบแล้วไง ถ้าไม่สบายก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆ เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดา ทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้
ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยอ่ะ คุณเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ คุณรู้ตัวบ้างไหม
ใช่ ฉันเปลี่ยนไป ในแบบที่ไม่มีคุณเป็นจุดศูนย์กลางอีกต่อไป ฉันว่า เราเลิกกันเถอะ เพราะว่าเราสองคนไม่ได้อยู่ชนชั้นเดียวกัน ดูสภาพคุณตอนนี้สิ ไม่คู่ควรกับฉันเลยสักนิด
ที่จริงผมก็อยากเลิกกับสาตั้งนานแล้วล่ะครับ ผมคิดว่า ผมกับสา เราอยู่กันคนละชนชั้น ผู้หญิงอย่างสา ไม่คู่ควรกับผู้ชายอย่างผมเลยสักนิด
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเก็บข้าวของ แล้วก็เสื้อผ้าของคุณออกไปจากบ้านฉันด้วยล่ะ
ซีครับ ผมเลิกกับสาแล้วนะ เรามาลองคบกันไหม
เออ เสียใจด้วยนะ ฉันมีคนที่ฉันคบอยู่แล้วอะ และเขาก็ดีกับฉันมาก หัวหน้างานกระจอกกระจอกอย่างเธออะ คงไม่เหมาะกับฉันหรอก
อย่าดูถูกตัวเองด้วยการทุ่มเทให้กับคนที่ไม่เห็นค่า
เออ คุณลูกค้าคะ นี่ลูกสาวฉันเองค่ะ พอดีว่าช่วงนี้แกปิดเทอมไม่มีคนดูแล ฉันก็เลยพามาทำงานด้วยค่ะ
ลุงคะ หนูแค่มาทำความสะอาดช่วยแม่ค่ะ หนูจะไม่แตะต้องของของลุงเลยนะคะ
เออ คุณลูกค้าคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่สะดวก ฉันให้ลูกไปรอข้างนอกก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ทำงานไปเถอะ
นี่พี่โน่ รีสอร์ทหลังที่หกอะจะเปลี่ยนผ้าปูอีกแล้ว ฉันไม่อยากทำเลยอะ
เธอนี่มันโง่จริงๆเลย ก็ให้ซีมันจัดการสิ ซีอ่ะมันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกลัวตกงานจะตาย ใช้ใช้มันไปเถอะยังไงมันก็ไม่กล้าปฏิเสธแกหรอก
นี่ซี รีสอร์ทหลังที่หกอะ ต้องการจะเปลี่ยนผ้าปู เธอช่วยไปเปลี่ยนให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แม่บ้านสิ อาทิตย์เนี้ย อย่าลืมมาเข้าเวรด้วยล่ะ
ผู้จัดการคะ ตารางงานผิดหรือเปล่าคะ อาทิตย์ที่แล้วฉันทำงานยังไม่ได้หยุดเลยนะคะ อีกอย่างอาทิตย์เนี้ย ฉันรับปากกับลูกไว้แล้วค่ะว่าจะพาลูกไปสวนสนุก
นี่แม่บ้านสี ช่วงนี้เนี่ย คุณทำงานไม่ค่อยเข้าตาผมเลยนะ คุณอยากจะลาเหรอ อืม ได้ งั้น ผมให้คุณลายาวเลยดีไหม
อย่านะคะ ก็ได้ค่ะ ฉันเข้าเวรเองก็ได้
ต้องแบบนี้สิ ดูคุณสิ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มาทำงานก็ต้องพาลูกสาวมาทำด้วย นี่คุณลองคิดดูนะสิ ถ้าคุณไปทำงานที่อื่น ไม่มีใครเขาให้คุณพาลูกสาวไปทำด้วยหรอก แต่ที่เนี่ย ผมอนุญาตให้คุณพาลูกสาวมาทำด้วย เพราะฉะนั้น เวลาผมสั่งอะไรคุณ ช่วยทำตามด้วยแล้วกัน แล้วก็ทำให้มันดีด้วยนะ
ต้องขอโทษนะคะ แต่ว่าพวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
พาลูกสาวแกเนี่ย มาทำความสะอาดห้องของฉัน แล้วมาขโมยแหวนฉัน ถ้าลูกสาวแกไม่ได้เอาไปเนี่ย แหวนฉันมันเดินเองได้หรือไง ดูจากสภาพพวกแกแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย
ไม่น่าสอนลูกขโมยของแบบนั้นเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
แม่คะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆนะคะ
คุณลูกค้าคะ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน ยังไงเดี๋ยวฉันไปหาดูให้อีกทีนะคะ
คนอย่างพวกแกเนี่ย ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ให้ลูกไปขอทานบ้าง ให้ลูกไปขโมยของบ้าง ผู้จัดการอยู่ไหน คนอย่างแก มันสมควรโดนไล่ออก
พี่คะ เป็นความผิดหนูเอง อย่าให้ผู้จัดการมาไล่แม่หนูออกเลยนะคะ หนูไม่ได้เอาแหวนไปจริงๆค่ะ
แกรู้ไหม ว่าแหวนของฉันมันราคาเท่าไหร่ คนอย่างแกเนี่ยเป็นแม่บ้าน ทำงานทั้งปี ชดใช้ยังไม่พอเลย ผู้จัดการผู้จัดการอยู่ไหน
เกิดอะไรขึ้นหรอครับคุณลูกค้า
รีสอร์ทนี้ ให้ลูกค้ามาพัก หรือให้พนักงานพาลูกมาขโมยของกันแน่ เด็กคนนี้ค่ะ มันเอาแหวนของฉันไป แล้วพวกแกจะรับผิดชอบยังไง
เออ ทางเราต้องขอโทษด้วยนะครับ เป็นความผิดของทางเราเอง แม่บ้านสี่ รีบคืนแหวนไปให้ลูกค้าเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการคะ ลูกฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
แกเป็นแม่บ้าน แกเข้าห้องลูกค้าได้ทุกห้อง ถ้าแกไม่ได้เอาไปเนี่ยแล้วใครเอาไป เอาแหวนของฉันคืนมา
คุณลูกค้าคะ ทางรีสอร์ทเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิด ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่เชื่อ คุณลูกค้าไปขอดูได้นะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ขโมยของไปยังไม่รู้จักยอมรับอีก หรือไม่ เธอก็ชดใช้เงินให้กับลูกค้าไป
แต่คุณผู้จัดการคะ ฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ ถ้างั้น ฉันขอไปหาอีกทีได้ไหม
เธอนี่มันยังไง เธอยังไม่ยอมรับอีกเหรอ รีสอร์ทเราอะ ไม่ต้องการพนักงานแบบเธอ รปภ รปภ
เดี๋ยวก่อนครับ แหวนนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ ผมเก็บได้ที่หน้าห้องน้ำอะครับ
ทำของหายเอง และมาโทษเด็ก
ใช่ ผู้หญิงคนนี้ ทำไมทำแบบนี้เนาะ
ก็ฉันเห็นไอ้แม่บ้านพาลูกสาวมาทำงานด้วย ดูก็รู้ว่าไม่มีเงิน แบบเนี้ยมันน่าสงสัยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ถึงฉันจะจน แต่ว่าฉันเนี่ยไม่เคยคิดที่จะขโมยของคนอื่นนะคะ
ครั้งนี้ไม่ขโมย ครั้งต่อไป ถ้าเห็นของมีค่ากว่า แกอาจจะขโมยก็ได้ ผู้จัดการคะ คนแบบนี้เนี่ย สมควรโดนไล่ออกค่ะ
ครับ แม่บ้านสี่ เดี๋ยวคุณไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่เลยนะ แล้วพรุ่งนี้คุณไม่ต้องกลับมาทำงานอีกแล้ว
ตลกดีนะครับ แหวนของคุณลูกค้าท่านนี้ทำหายเอง แต่กลับไปใส่ร้ายป้ายสีแม่บ้าน ไม่เพียงไม่ขอโทษเขา แต่กลับจะไล่เขาออก แบบนี้ มันถูกต้องแล้วเหรอครับ
ก็ลูกค้าคือพระเจ้า เราทำงานบริการ เราก็ต้องบริการลูกค้าสิ
คุณผู้จัดการครับ งานบริการที่ดีเนี่ย ไม่ใช่การใส่ร้ายป้ายสีผู้บริสุทธิ์นะครับ ผมว่า ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย เหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า
สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงได้กล้ามาสั่งสอนผม
คุณก็ลองไปเช็คที่เคาน์เตอร์เช็คอินดูสิครับ ว่าผมเป็นใคร
ได้ งั้นรออยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเชิญที่เคาน์เตอร์เลยครับ
นี่โน่ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเทาที่ยืนอยู่ข้างนอกมันเป็นใครหรอ
สักครู่นะครับ อ๋อ เขาชื่อว่าคุณฟู่ครับ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ของชาพูลินรีสอร์ท
หุ้นส่วนใหญ่ เดี๋ยวก่อนครับ เออ ที่แท้ คุณก็คือคุณฟู่หุ้นส่วนใหญ่ของรีสอร์ทนี้นี่เอง ทำไมไม่เห็นมีใครแจ้งผมก่อนเลยครับ ว่าคุณฟู่จะเข้ามาที่นี่
ถ้าแจ้งคุณก่อนน่ะ ผมก็ไม่เห็นวิธีการจัดการงานห่วยแตกที่สุดของคุณไง คุณเป็นถึงผู้จัดการรีสอร์ท แต่กลับไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วแก้ปัญหา แต่กลับไล่ลูกน้องตัวเองออกอย่างไม่เป็นธรรม ผมว่าตำแหน่งนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับคุณเลย
อย่านะครับคุณฟู่ ปกติผมก็ไม่ได้จัดการปัญหาแบบนี้นะครับ
แล้วคุณจัดการแบบไหนล่ะ ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ผมว่าเหมาะกับแม่บ้านท่านนี้มากกว่า ต่อไปเนี่ย แม่บ้านคนนี้ เขาจะไปเป็นผู้จัดการที่นี่ เป็นหัวหน้าของคุณ
ไม่นะครับคุณฟู่
ฉันจะทำได้เหรอคะ
แม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ยังทำได้เลย อย่างอื่นน่ะก็ไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอก